สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับตาล Official นะครับ วันนี้ก็จะมา ดูข้าวหอมปทุมธานี1นะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็นี่ก็เป็นช่วงเดือนพฤษภานะครับ กลางเดือนพฤษภาก็ มีลมแล้วก็พายุฝนเข้ามานะกระทบกับข้าวนะครับ ก็ ออกช่วงหน้าฝนพอดีครับ เข้าหน้าฝนพอดี มันก็ออกยังไม่หมดครับ ก็มีคา ท้องปริอยู่บ้างครับ แต่ว่า กำลังจะออก ไม่นานครับ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ออกหมดแล้วครับ นี่ก็จะมารีวิวข้าวนะครับ ต้นใหญ่มากครับ ต้นสูง ผมก็ต้องดูแลเรื่องแคลเซียมอะไรอย่างนี้ครับ นี่ก็มีข้าวดีดให้เห็นครับ ข้าวดีด นี่ครับข้าวดีด โอเคครับ ไปดูกันต่อ นี่ก็กว่าจะเกี่ยวก็ กลางเดือนมิถุนาครับ นี่ก็ กลางเดือนหรือว่าปลายเดือนนี่นะครับ ไม่แน่ใจ นี่ข้าวได้กี่วันก็ประมาณ 75-80 วันแล้วครับ มันออกช้า หอมปทุมออกช้านะครับ ข้าวพันธุ์อื่นออกไปแล้ว ข้างๆออกกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าของผมนี่คือออกยังไม่หมด เลยครับ นี่ส่งรวง รวงยาวครับ แต่ทางแง้ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ เน้นรวงใหญ่เอา รวงยาวครับ นี่ นะครับ อากาศตอนนี้ก็ครึ้มๆครับ ก็ต้องระวังเรื่องแมลงหนอนนะครับ แล้วก็เพลี้ยกระโดดนะครับ ในช่วงนี้เดี๋ยวก็ อีกไม่กี่วันก็ต้องฉีดอีกรอบนะครับ รอให้ออกหมดอีกหน่อยครับ นี่ก็ตัดหญ้าข้างนาไปแล้วครับ แล้วผมฉีดยาหนอนก็คือใช้หัวยาวนะครับ ก็ใช้เป็นลิดอิดหรือว่ากิวาทอนก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ นี่ก็มาตรวจแปลงมาดูข้าวดีดครับ ว่ามีไหมจะได้ถอนครับ เพราะว่า ถ้างั้นเดี๋ยวมันจะได้ไม่ มันจะแย่ง ข้าวจริงหมดครับ นี่ข้าวดีด นี่ครับข้าวดีดของแท้ ดูข้าวดีดครับ สังเกตง่ายๆครับ ดูหางก็รู้แล้วครับ มันทนโรคทนแล้งได้ดีครับ ข้าวดีดครับ มันเป็นข้าวพันธุ์สายพันธุ์ป่านะครับ ที่มันออกอยู่ในป่าแล้วก็นำเข้ามาก็มาแพร่กระจาย ให้ชาวนาได้เห็นครับ นี่ครับ ลำค้างยังติดใบอยู่นะครับ ก็ดีครับ ออกช่วงอากาศเย็นๆ ไม่โดนร้อนครับ รอดไป ออกกันหมดแล้วครับ ก็มีข้าวมันแน่นครับ ข้าวมันแน่นมาก เดี๋ยวต้องถ่ายอีกรอบนะครับ นี่จะออกประมาณแค่ 50% ได้ครับ ออกยังไม่เต็มที่ ยังคาท้องอยู่เลยครับ ท้องยังจะออกแหล่ไม่ออกแหล่ก็คือมันปิท้องอยู่นั่นแหละครับ เดี๋ยวต้องช่วยเอาฮอร์โมนฉีดให้มันข้าวออกเสมอกัน จะได้เกี่ยวจะได้พร้อมกัน เป็นปุ๋ยเกล็ดก็ได้ครับ ใช้สูตร 0 5 12 3 4 หรือว่า 13 0 4 6 ก็ได้ครับ ช่วยในการส่งรวงให้เสมอกัน เพิ่มน้ำหนัก ติดดอกได้ดีขึ้นครับ เกสรจะได้แข็งแรง โอเคครับผม นี่มาดูรวง รวงใกล้ๆ นี่ครับ รวงก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบรายการรีวิวข้าวเพียงแค่นี้ครับผม ครับ